สูงเนินเรารักกันดังพี่น้องปรองดองสามัคคีมีน้ำใจ เราเล่นเราเรียนภาคเพียรเอาใจใส่เพื่อชีวิตที่สดใสวัฒนา
ครับ สวัสดีครับ ท่านพ่อแม่พี่น้องชาวสูงเนิน และก็ชาวจังหวัดนครราชสีมาทุกท่านครับ ในวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้นะครับ ทางโรงเรียนสูงเนินจะจัดกิจกรรมทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษาในช่วงเช้านะครับ และในช่วงเย็นเราก็จะมีงานคืนสู่เหย้า เจ็ดสิบสาม ปี ชาวม่วงเขียวนะครับ อยากเชิญชวนนะครับ ทั้งศิษย์เก่าแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ มาร่วม ในงานทอดผ้าป่าในในช่วงเช้า ซึ่งนานๆปี ทางโรงเรียนสูงเนินจะทำนะครับ ต้องบอกว่านานๆจริงๆ เพราะว่าเราทำครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแค่นั้นเอง อยากเชิญชวนพวกเรานั้นได้มาร่วมทำบุญกับทางโรงเรียน แล้วก็เพื่อที่รายได้ตรงนี้นะครับ เราจะเอามาให้กับลูกๆหลานๆชาวสูงเนิน เพื่อพัฒนาการศึกษาของเด็กๆของพวกเรานะครับ ในอำเภอสูงเนินครับ อยากเรียนเชิญพวกเราทุกคนนะครับ
สำหรับในช่วงเย็นของวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เราจะมีงานคืนสู่เหย้าชาวม่วงเขียว เจ็ดสิบสาม ปีนะครับ ก็ขอเชิญศิษย์เก่าโรงเรียนสูงเนินนะครับ ทุกรุ่นนะครับ ท่านใดยังไม่ได้ทราบข่าวนะครับ ก็ขอให้ ติดตามข่าวแล้วก็มาร่วมงานกันนะครับ มารำลึกความหลังร่วมกันกับ ศิษย์เก่าชาวม่วงเขียวนะครับศิษย์เก่าโรงเรียนสูงเนินทุกท่าน แล้วก็ขอเชิญชวนนะครับ พ่อค้าประชาชนนะครับ บริษัทห้างร้านต่างๆนะครับช่วยกันสนับสนุน กิจกรรมของโรงเรียนสูงเนินร่วมกันนะครับ ขอบคุณครับ
สูงเนินเรารักกันดังพี่น้องปรองดองสามัคคีมีน้ำใจ เราเล่นเราเรียนภาคเพียรเอาใจใส่เพื่อชีวิตที่สดใสวัฒนา มีวินัยตั้งใจเรียนเพียรงานหัดสันทัดกีฬา ประพฤติดีมีคุณ ธรรมนำปัญญา งามสง่าเกียรติพดุงรุ่งเรือง ประสานใจมาสิมาร่วมสร้างสรรค์ สถาบันให้จะรุ่งสูงเฟือง โรงเรียนสูงเนินขึ้นชื่อลือเลืองเด่นดังน้ำกระเดื่องสถาบันการศึกษาไทย จะเทิดทูนชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ ให้ยืนหยัดอยู่คงคู่ไทย โรงเรียนสูงเนิน โรงเรียนสูงเนิน